สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงแกะของลองเลยกันอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเป็น episode ที่สองเนาะเพราะว่าวันนี้ทาง signo เขาก็ได้ส่งของมาให้แม่บ้านอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทาง signo ด้วยนะคะ ก็สิ่งที่เขาส่งมาให้แม่บ้านลองครั้งนี้ก็คือหูฟัง แล้วก็มีขาตั้งหูฟังนะคะ เป็นซีรีส์สีชมพูอีกแล้วนะคะ ฉะนั้นโลกแม่บ้านก็จะเป็นสีชมพูแล้ว รวมถึงหัวแม่บ้านด้วย โอเค ทีนี้หูฟังนะคะ รุ่นนี้คือรุ่น HP แปดสองสี่ P นะคะ ก็เป็นรุ่นสีชมพู แล้วก็เป็นขาตั้งสีชมพูเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขาตั้งเนี่ยมันจะมีสองสีนะ แต่ว่าถ้าอยากให้เขาเซตกันก็ใช้ขาตั้งสีชมพูไปเลยนะคะ เป็นขาตั้งวางหูฟังเนาะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้ากล่องกันเลยนะคะ ก็หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะจะดูเดี๋ยวดูหลังกล่องกันหน่อยนะคะ แต่ว่าอืมก็เป็นหูฟังสีชมพูเนาะโอเคไปดูหลังกล่องหูฟังสีชมพูกันนะคะ เดี๋ยวจะมีขึ้นรูปให้เนาะก็ข้างหลังกล่องเนี่ยก็จะมีบอกรายละเอียดเกี่ยวกับหูฟังนะคะ แล้วเขามีโปรแกรมด้วยนะคะ ซอฟต์แวร์ให้ไปปรับเปลี่ยนใช้กันเนาะแล้วก็เออข้างหลังก็จะมีอ๋อหูฟังรุ่นนี้นะคะ มีไมค์ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่มีไมค์อย่างเงี้ยก็เออซื้อรุ่นนี้เนี่ยคุ้มเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนสำหรับขาตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถสั่งกับแม่บ้านได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะดูของข้างในกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ แม่บ้านเอามันออกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องก่อนนะคะ หูฟังข้างในก็จะเหมือนเดิมนะคะ มีใบรับประกัน เออสำหรับหูฟังอันนี้นะคะ ก็คือเป็นหูฟัง gaming ใช่ไหม หน้ากล่องเขาเขียนไว้เลยนะคะ ว่ารับประกัน สอง ปีเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์ signo ให้ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีหูฟัง โอ้ย สวยอะ่ะ เดี๋ยวแม่บ้านแกะก่อน ว้าว โห สายยาวมากๆเลยนะคะ โอเคมากๆเลย สายยาวมาก น่าจะประมาณ สอง เมตรได้นะ แล้วก็นี่หูฟัง โหย สวยอะ่ะ อย่างที่บอกกันนะ ปกติเป็นคนไม่ได้ชอบสีชมพูนะคะ โอเค ก็สบายหูอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็นี่อย่างที่บอกมีไมค์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่สายยาวมาก เป็น ยู เอส บี นะคะ สวยมากเลย อ่ะ เดี๋ยวดูขาตั้งกันหน่อยเนาะ โอเค ขาตั้งก็ห่อมาให้นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวแม่บ้านต้องประกอบ แม่บ้านจะประกอบรอดไปเนี่ย <laughs> แต่มันไม่มีอะไรยากเลย ใช่ไหมคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ นี่ลงไปก่อน เป็นขาตั้งพลาสติกนะคะ ก็พลาสติกก็ไม่กองแกงนะทุกคน แล้วมันเสียบยังไงเนี่ย แม่บ้านที่ไม่เก่งเรื่องค่ะไอ้นี่ของเลย อ๋อละค่ะ ไปต่อที่เอ่อขาตั้งหูฟังมาแล้วนะคะ ก็ใช้ต้องออกแรงนิดนึงเนาะเมื่อกี้แม่บ้านก็ดูแม่บ้านไม่มีแรงเลย <laughs> ก็กว่าจะ ใส่ได้นะ แต่ว่าทำให้รู้เลยว่ามันแข็งแรงนะคะ ก็คุ้มราคาเลยนะ ไม่น่าเกลียดเนาะ แล้วก็หูฟังเห็นไหมมีขาตั้งแล้วใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องเอาหูฟังวางไว้กับพื้นโต๊ะคอมนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สวยมาก สีเข้ากันมากเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดีกว่านะคะ อ๋อ แล้วก็อีกข้อนึงลืมบอกก็คือหูฟังอ่ะมันมีสีไม่ใช่สีเลย มันมีไฟด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเสียบกับคอมก่อนนะถึงจะเห็น โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปเลยฟิวโอเคค่ะ ก็ต่อสายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลองกับโน้ตบุ๊กเนาะ เห็นปะเห็นไฟปะทุกคน จะเห็นกันไหม ถ้าจะเห็นนะ สีสวยมากเลยอ่ะแต่อันนี้แม่บ้านไม่รู้ว่ามันปรับสีได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าน่าจะปรับได้ แล้วก็ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเพลงมากแค่ไหนนะ แต่แม่บ้านลองเปิดเพลง เปิดเสียงสุดเลยนะคะ ให้มันทะลุออกมา แต่เท่าที่ลองฟังจากตรงเนี้ย เสียงนุ่มอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเราโหลดโปรแกรมมาเนี่ย มันจะสามารถเอ่อปรับลดอะไรต่างๆนานาเสียงวงเสียงเบสอะไรได้อีกเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตฟังมั่ง โอ้ย ฟิน โอ้ยเสียงเพราะ คือแม่บ้านก็ไม่ได้แบบเป็นคนมีความรู้อะไรด้านนี้มากนะ แต่ว่าก็เคยใช้หูฟังหรือ เออเคยใช้ลำโพงห่วยๆมาอยู่อะพอเปลี่ยนมาลำโพงดีๆเงี้ยรู้เลยความแตกต่างเวลาฟังเพลงนะคะ เพราะว่าแม่บ้านเป็นคนชอบฟังเพลงไง อันเนี้ยตัวหูฟังตัวเนี้ยเสียงดีอยู่นะ แล้วก็ไมค์เนี่ยเห็นปะมันขยับได้นะคะ ก็คือปรับระดับได้อะไรได้เลยเนาะ โอเค อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับเสียงก่อน โอเคค่ะ ก็สำหรับรีวิววันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงใครก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจหูฟังตัวนี้นะคะ หรือว่าขาตั้งก็สั่งซื้อกับแม่บ้านได้เลยนะคะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ เอ่อ ครั้งหน้าเนาะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อ่า อันนี้จะเป็นทดสอบนะคะ อันนี้คือเสียงของแม่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวแม่บ้านให้ดู เสียงทีเร็กซ์นะทุกคน อ่ะ พร้อมแล้ว one
Two three.
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะเสียงเป็ด
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ต่อไปจะเป็นเสียงผู้ชาย
สวัสดีค่ะแม่บ้านติดเกม ต่อไปเสียงผู้หญิงนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม ก็เอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้นะ หรือใครอยากทำอะไรสนุกสนุกอ่ะ เออดีงามมากเลยนะเนี่ย โปรแกรมนี้ของ signo นะคะ โหลดได้ทางหน้าเว็บเลยนะจ๊ะ